สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพิจิตรนะ ก็จะมีเป็นแบบโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะสองชิ้น อันนี้ด้วยนะคะ เป็นสามชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบเต่าจัมโบ้นะคะสองชิ้นค่ะ ไอติมสามชั้นนะคะ อันนี้ทั้งหมดสามชิ้น อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบเจ้าหญิงนะคะสองชิ้น ไอติม dip นะคะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ขนมปังอบ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบไอติมแบบต่างๆนะคะ นี่เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นรสสีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นพุดดิ้งมินิด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากลพบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ sweet cake นะคะ จะเป็นของแท้นะ มีหลายแบบเลยนะคะ เป็นเค้กแล้วก็ขนมหวานแบบต่างๆนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบชูครีมนะคะ ชูครีมสองชิ้น อันนี้เป็นครัวซองนะคะ ครัวซองสองชิ้นเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นแบบแกะอัลปาก้านะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นกระต่ายขนปุยนะคะสามชิ้น แล้วก็มีเป็นของไซเล็กนะคะ กับของแถมตามโปรโมชั่นของแถมนะ นี่นะคะ เป็นของแถมตามโปรโมชั่นค่ะ ของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นแบบปังแผ่นนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปลาไทยากินะคะหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ จะมีเป็นแบบปังแผ่นไข่ดาวนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นโดนัทมิกกี้เมาส์หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ จะมีเป็นแบบ honey bread puff นะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นปังแผ่นนะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นโมนิโมนินะคะ เป็นแบบของแถมนะ ตามโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ จะมีเป็นแบบเต่านะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นแมวนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบส้มนะคะ เป็นตุ๊กตาผลไม้ส้ม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ กระต่ายใส่มงกุฎ ขนมปังอบนะคะ มาร์ชเมลโล่นะสองชิ้น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ กับพุดดิ้งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแบบ sweet cake นะ ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ นี่นะสองชิ้นสองแบบตามนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบของแถมตามโปรโมชั่นนะอีกสองชิ้นนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเจ็ดคนมากๆเลยนะคะ